ก่อนรับชมนะคะ โปรดทำความเข้าใจนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ มีความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ และคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงความรักให้กับชาวราศีกันย์ค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นั่นเองนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าช่องของเราเดินทางมาครบ 1 ปีแล้วนะคะสำหรับ คลิปที่โบเริ่มลงดูดวงนะคะ ให้กับทุกคนในแบบระบบของ 12 ราศีขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ต้องขอบคุณมากที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่แบบคอยดูคอยเข้ามาแบบ support ช่อง MuMinimal ด้วยนะคะ ให้ทำให้โบได้มีกำลังใจลงคลิปแบบต่อๆไปในทุกๆเดือนนะคะ โอเค แล้วก็ต่อให้ 1 ปีแล้วคลิปของเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะ จะมี 3 สถานะค่ะ คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะ มาดูกันสถานการณ์เหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์เหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้คนโสดคะ มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่คุณ อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตต่างๆมากมาย แต่ ดูเหมือนอะไรสิ่งหลายอย่างมันยัง ไม่ได้ เป็นใจให้มันสำเร็จลุล่วง คือเหมือนงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำมันประสบความสำเร็จนะ แต่แบบ มันกลับมีความเสียใจหรือบางทีบางคนบางคู่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนที่ทำงานเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย การแบบไปรับรู้ บางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบไม่ได้บอกหรือว่าพยายามปกปิดเราแล้วก็ไปรู้ว่าแบบเพื่อนเราแบบมีความลับกับเราหรือว่าแอบไปทำอะไรที่แบบมันไม่โอเคต่อความรู้สึกเราอะแล้วคุณก็ไปรับรู้ตรงนั้นคือแบบใช่การงานมันประสบความสำเร็จแต่พอเป็นในเรื่องของ ความรู้สึกส่วนตัวมันกลับเฟลมันกลับเฟลกับคนใกล้ชิดเฟลกับคนรอบข้างนะคะเหมือนด้วยรักและหักหลังอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ความรักในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคนโสด ความรักในเดือนนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ ยังอยู่โสดๆอยู่ตัวคนเดียวก็ยังมีความแบบดีกว่ามันอาจจะมีความเหงา มีความคิดถึงแฟนเก่าบางคนก็เพิ่งโสดยัง move on ไม่ได้ในเดือนนี้ก็ยังเป็นอารมณ์ของการแบบ move on ถามว่าความรักที่คุณหวังไว้อะที่คุณยัง move on ไม่ได้มันมีโอกาสจะกลับมากันไหมโบรู้สึกว่ามันไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รีเทิร์นหรือกลับมากันในเดือนนี้ได้กลับมาคุยกันในเดือนนี้ไหมก็มีโอกาสได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันบ้างนะคะแต่ ถ้าในแง่ของความแบบ return จริงๆโบรู้สึกไม่มี 1 เขาไปมีคนอื่นแล้ว 2 เขาไม่มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากกว่าคุณแล้ว มันเลยทำให้มิตรภาพที่มีกับคุณมันเป็นแค่พี่น้องเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีประมาณนี้ แล้วคุณล่ะความรักในเดือนนี้จะเป็นยังไงต่ออีก ถามว่าความรักในเดือนนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องแบบ อย่างน้อย ช่วงนี้เจ็บเนาะ 1 ก็คือต้อง move on ตัวเองให้ได้ ต้อง healing ตัวเองให้ได้ แล้วก็นับหนึ่งใหม่ให้กับความชีวิตของตัวเองอะ มันล้มได้ มันล้มได้ มันเจ็บได้ แต่คุณก็จะลุกขึ้นมาได้ แล้วก็ปรับทัศนคติตัวเองให้ดีขึ้น 1 คุณจะไปมุ่งเน้นหรือว่าโฟกัสในเรื่องของการงานมากขึ้น คุณจะไปโฟกัสเกี่ยวกับ ปัจเจกปัจจัยรอบตัวเพิ่มมากขึ้นในเดือนเนี้ย แล้วคุณก็จะแบบ lucky in love แต่ว่า lucky in game มันอาจจะเหนื่อยหน่อย มันอาจจะหนักหน่อย แต่โบเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่แบบโสดแล้วยัง move on จากแฟนเก่าไม่ได้ มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ มาเจ็บ เจ็บซะให้พอ มันจะได้จบนะคะ ประมาณนี้ Oracle ค่ะ ออกมาบอกว่าอะไรบ้าง No commitment เนาะ อย่าไปหวังในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรที่มันจะดีขึ้นในช่วงนี้ โบรู้สึกว่ายังเป็นอะไรที่ อย่าเอาของโบไปตัด ความหวังอะ แต่โบรู้สึกว่าการอยู่กับตัวเอง การให้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็คนที่ใช่อะ มันจะดึงดูดเข้ามาหากันและกันเอง มันอาจจะดึงดูดกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาก็ได้ แต่อยากให้คุณแข็งแรง คุณแข็งแกร่ง แล้วก็กลับมามีความมั่นใจในตัวเองได้อีกครั้ง ลัคนาราศีค่ะ ของคุณหรือเขานะ เมษ พิจิก แล้วก็มิถุน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ต่อไป เรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เรามาเช็คสถานะพลังงานของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณค่อนข้างดี ขึ้น The Sun ต่อด้วย2ดาบ มันเหมือนกับว่ามีโอกาสดีๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บางคนอาจจะไปในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การเรียนต่อกับต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างภาษาเข้ามาในเดือนนี้ ซึ่งโบรู้สึกว่าคุณก็ตัดสินใจไปแล้วว่าจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นการเปิดโลกกว้าง เป็นการได้รับอะไรใหม่ๆ แม้กระทั่งเป็นงานก็ได้นะคะ ไม่ได้แบบไปคอนแทคกับแบบเดินทางไปต่างประเทศขนาดนั้น แต่ว่าก็ได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นงานอินเตอร์ งานที่แบบแบรนด์ระดับ แบบสากลอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา ซึ่งคุณก็ยอมรับน้อมรับโอกาสนั้น แล้วก็ทำมันได้ดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ โอเคอ่ะ มันผ่านไปได้ด้วยความแบบโล่งใจแล้วก็สบายใจอ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าความรักในเดือนนี้ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้างคะข่าวชาวกัน แต่ความรักในเดือนนี้นะคะ สำหรับคุณและเขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันก็ยังประคับประคองไปได้ มีอะไรต้องระมัดระวังไหม ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์คือแบบพอมันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมันก็มีความลันล้ามีความรู้สึกแบบควบคุมหรือว่า ทิศไปกำหนดกฎเกณฑ์เหมือนความเป็นว่าเป็นแฟนหรือเป็นคนรักก็ไม่ได้เนาะมันมีแอเรียมีพื้นที่ส่วนตัวแต่อีกฝ่ายหนึ่งมันแบบต้องการความมั่นคงความชัดเจนความมีตัวตนกับอีกฝ่ายหนึ่ง ทีนี้พอมันไม่ตรงกัน จะเป็นยังไงคะความรักความสัมพันธ์ทีนี้มันมีการเปิดใจพูดคุยกันในระดับหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของความสำคัญว่าอีกคนนึงต้องการมีความเป็นตัวตนหรือว่ามีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งในเดือนนี้คุณน่าจะดิวแล้วก็จบ กับปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อไหมโบบอกว่าได้นะคะ ได้ไปต่อ มันเหมือนเขาจะยอมรับข้อตกลง ที่คุณดิวและคุณต้องการมันเหมือนกับว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้ว่าจะตัดความสัมพันธ์หรือว่ามองเห็นว่าคุณเป็นช้อยเป็นตัวเลือกหรือว่าไม่ได้มองแผนวางแผนมันก็เป็นการวางแผนเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแบบใช้ระยะเวลาในพอสมควรยังรักชีวิตโสดยังรักของแบบ ความเป็นอิสระอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายการพูดคุยหรือตกลงกันก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างมั่นคงมากขึ้น บอกว่าได้ บอกว่าได้ ถ้าสมมติในเดือนนี้คุณสุดๆแล้วคุณจะไฟในเรื่องของสถานะหรือว่าพูดคุยตกลงกันในเดือนนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้ ถามตรงๆก็จะได้คำถาม ได้คำตอบอะไรที่มันค่อนข้าง โพสิทีฟกับตัวคุณพอสมควร ออราเคิลค่ะออกมาบอกว่า บางคนนะคะอาจจะไปดีลกับชาวธาตุลมค่ะ กุมตุลมิถุนคิวปิด มันเป็นช่วงเวลาของความรัก เป็นจังหวะที่ค่อนข้างเหมาะสมแล้วก็พอสมควร อะไรที่คุณปรารถนาที่คุณตั้งใจไว้ในเดือนนี้ มันเหมือนกับว่าจะได้ผลสำลิด แล้วก็เป็นในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ลัคนาราศีของคุณหรือเขาค่ะ ตุลมิถุน และกันด้วยกันเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ต่อไป เรามาต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ เรามาเช็คเหตุการณ์สถานะของคุณก่อนหน้านี้เป็นไงบ้าง ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณน่าจะไปรับรู้เรื่องเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่างที่เขาพยายามจะปกปิด ปิดบังคุณไว้ <laughs> บางคนก็เพิ่งผ่านวันเกิดเนาะ ก็เพิ่งจะได้เซอร์ไพรส์วันเกิดได้ของเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่ชิ้นใหม่ๆ อาจจะเป็นของมีค่าทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะมีฐานะหน่อยเลยค่ะ ก็เพิ่งได้รับการเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยนะ ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มันอาจจะเป็นด้วยจังหวะวันเกิดของคุณอะไรของคุณเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แบบน่าตกใจ ความรักของคุณชาวราศี กันย์ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ ความรักมันมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แต่ก่อนที่จะ translate ในการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายกวนใจเข้ามาหาคุณนิดนึงในเดือนนี้นะคะ หนึ่งมันอาจจะเป็นการที่เข้าไปพูดคุยปรึกษากับผู้ใหญ่แล้วมันยังไม่ลงล็อกไม่เป็นไปตามแผนตามแผนที่อยากจะให้มันเป็นหรือว่าอยากจะให้ท่านแบบคิดคอยตามเราขนาดนั้น ถ้าโบรู้สึกว่ามันเป็นแผนในเรื่องของการมีข่าวดีก็ได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะแบบยุ่งวุ่น มันอาจจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายในการแบบต้องวางแผนกำหนด วันสำคัญหรืออะไรต่างๆ แต่ถ้าใครสำหรับที่ยังไม่มีแผนมีแผนในการแบบ ที่จะลั่นระฆังวิวาห์ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงานในเรื่องของแบบ เวลาที่จะมีให้การอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของแบบ มันรักกันนะ แต่ว่าบางทีก็ช่วงนี้ก็ ความรักดีแล้ว ก็ไปสนใจโฟกัสในเรื่องของการงาน ไปวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากขึ้น แต่ถามว่าโดยรวมแล้วความสัมพันธ์ของคนมีคู่อ่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ มันก็ไม่เชิงว่าราบเรียน แต่โบรู้สึกว่ามันก็สมบูรณ์ perfect ดีอยู่แล้วในเดือนนี้ เป็นเดือนที่ความรักไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ขอให้แค่คุณไปลุยในเรื่องของการงาน การเงินที่คุณจะโฟกัสได้ ต้องระมัดระวังเรื่องไหนไหมคะ ถามว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังไหม โบว่าก็ น่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือ support ดูแลกันในเรื่องของร่างกาย แบบบางทีก็ไปทำงานหนักมาก็ดูแลสุขภาพส่งเสริมแบบ อาหารยาอะไรเงี้ย ดูแล healing กันไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าแบบมีอะไรต้องระมัดระวังไหม โบว่ารู้สึกว่าก็ไม่ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคือ area การมีพื้นที่ส่วนตัว การแบบ หวงแหนของ พื้นที่ส่วนตัวหรืออะไรสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นปัญหาแบบลึกๆกันมีอยู่แล้วอะ แล้วมันยังไม่ได้ถูกแก้ไขอะไรเงี้ย ก็ระมัดระวังตรงนั้นด้วยเนาะ ก็อยากจะให้แบบมีความสุขกันไปเงี้ยทุกเดือนไม่ต้องมีอะไรให้โบต้องเตือนหรือต้องระวังนะคะ ก็ถือว่า happy แบบอยากจะให้แบบ happy ทุกคนแบบทุกสถานะ happy อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มาดูกันที่ Oracle ค่ะ มาบอกว่าอะไรบ้าง อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันแบบผ่านไปแล้วก็ควรที่จะแบบ ทิ้งมันไว้ข้างหลัง อย่าแบบไปใส่ใจ หรืออย่าไปโฟกัสเดินหน้าเดินหน้าต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักมันก็มีอะไรที่มันอาจจะไม่ได้สมหวังไปในทุกข้อทุกคนบางคนมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่มันควบคุม control ไม่ได้ อันนี้ก็คือก็ต้อง ปรับความเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะแบบอยู่ในช่วงที่แบบมี passion มีความแบบคิดถึง มีความหวงแหน มีความแบบ รักใคร่กลมเกลียวกันมากในเดือนนี้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะ ก็มีปัญหาในเรื่องของอดีตอะไรที่มันผ่านแล้วก็ปล่อยวาง ลัคนาราศีของคุณหรือเขาค่ะ กันย์ พฤษภ แล้วก็เมษ โอเค ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MuMinimal ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ค่ะ ยังไม่ได้กดติดตามไม่เป็นไรค่ะ อย่าลืมกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิป สักคำสองคำ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบได้ทำคลิปต่อไปในเดือนหน้าหรือหัวข้ออื่นนะคะสำหรับวันนี้โบไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ซับกันเยอะๆนะก้าวสู่ 5,000 ซับไปด้วยกันค่ะ